สวัสดีครับ ผมนายจักรภพ จินพละและนายบรรณวิชญ์ ยนต์พิมายนะครับ วันนี้เราจะมาอัดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องการรณรงค์การออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายที่เราจะมาแนะนำนะครับนั่นก็คือการวิ่ง และก่อนจะทำการวิ่งทุกครั้งนะครับ ต้องมีการ warm up หรืออบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บครับ สาธิตการ warm up นะครับท่าที่ 1 และจากนี้นะครับจะเป็นการสาธิตวิ่งรอบสนามบอล 400 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งไปพร้อมกันนะครับ เริ่ม หลังจากวิ่งเสร็จนะครับเราก็จะทำการ cool down นะครับ เพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังจากการออกกำลังกายมานะครับ ก็จะทำเป็นการวิ่งเดินหรือว่าจะเป็นการยืดร่างกายก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ